สวัสดีค่ะพี่ๆมัธยมศึกษาปีที่ 3 วันนี้มาเจอกับครูยาแล้ว ก่อนที่จะมาเจอครูยาห่างกันสักนิดนึงล้างมือบ่อยๆก่อนนะใส่แมสด้วยเพราะว่าใกล้เปิดเทอมแล้วเดี๋ยวถ้าไม่ดูแลตัวเองครูยาไม่ขอเข้าใกล้นะ วันนี้ครูยาจะมาสอนเรื่องเดิมการออกแบบและก็เทคโนโลยีค่ะแต่วันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้นอดใจรอสักครู่เดียวแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันนะคะล้างมือบ่อยๆล่ะใส่แมสด้วยเดี๋ยวมาเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ มาค่ะมาฟังกันวันนี้ครูยาจะนำเรื่องเกี่ยวกับผลกระทบเนาะเกี่ยวกับเทคโนโลยีว่ามันมีความจำเป็นหรือว่าความเสียหายขนาดไหนเอ๊ะเทคโนโลยีมีผลเสียเยอะขนาดนั้นเลยเหรอใช่ค่ะเทคโนโลยีก็มีผลเสียนะคะซึ่งมีผลกระทบหลักๆเลย3อย่างด้วยกัน เอ๊ะทางด้านอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะอันดับแรกครูยาขอเกริ่นคร่าวๆก่อนเทคโนโลยีมีความก้าวหน้าก็จริงทำให้ชีวิตของมนุษย์เราหรือว่าคนเราเนี่ยสะดวกสบายมากยิ่งขึ้นก็จริงแต่มันก็ส่งผลเสียเนาะอาทิเช่นอะไรบ้างเรื่องของรถ นี่เริ่มมีคนทำงานมากขึ้นความสะดวกสบายทุกคนก็อยากได้หมดอยากมีรถค่ะต่างคนก็ต่างมีรถกันทุกคนเกิดอะไรขึ้นคะ 1. รถติด 2. สภาวะอากาศอีก 3. มีโรคอื่นๆตามมาอีก 4. สภาพบรรยากาศปัจจุบันนี้เป็นอย่างไรคะต้องใส่หน้ากากเข้าหากันเลยเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะเดี๋ยวครูจะมาอธิบายว่าไอ้3หัวข้อหลักๆเนี่ยที่มันมีผลกระทบที่ทำให้ชีวิตของมนุษย์เราเนี่ยเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมีอะไรบ้างสักครู่เดียวค่ะเดี๋ยวกลับมาแป๊บนึงนะจ๊ะ มาค่ะมาฟังผลกระทบทางด้านแรกเลยเกี่ยวกับผลกระทบเกี่ยวกับเทคโนโลยีว่ามีอะไรบ้างที่วิทยาบอกไปมี3อย่างด้วยกันนะคะก็คืออันที่1เกี่ยวกับด้านของสังคมมนุษย์เนาะอันที่2ด้านเศรษฐกิจอันที่3ด้านสิ่งแวดล้อมเรามาดูเกี่ยวกับด้านของมนุษย์และสังคมกันก่อนทำไมมันถึงเกิดการเปลี่ยนแปลงขนาดนั้นเมื่อสมัยก่อนเนาะการเปลี่ยนแปลงเนี่ยเทคโนโลยียังไม่เข้ามาการดำเนินชีวิตก็เรียบง่ายแต่พอมาเริ่มมีเทคโนโลยีเข้ามาการเปลี่ยนแปลงก็เริ่มเกิดเข้ามามีความทันสมัยขึ้นมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นโดยอย่างเช่นความต้องการทางด้านสังคมใครๆก็อยากได้ความสะดวกสบายใช่ไหมคะสมัยนี้ไม่ต้องมานั่งตักน้ำแบกหามน้ำเพื่อที่จะรดน้ำต้นไม้ในสวนในไร่ปัจจุบันนี้ไม่ต้องค่ะใช้ระบบสปริงเกอร์เลยจ้า ต่อสายปุ๊บวิ่งวิ่งวิ่งน้ำก็ออกมา ปัจจุบันนี้ยังง่ายเข้าไปอีกทำให้การดำเนินชีวิตของชาวการเกษตรเนี่ยพัฒนามากยิ่งขึ้น บางคนก็อาจจะลำบากนิดนึง เนื่องจากว่าใช้เทคโนโลยีไม่เป็น แต่ถ้าเรามีความมั่นใจแล้วก็มีความเขาเรียกว่าอะไรนะความใฝ่รู้ มันก็ไม่ได้ยาก แต่การลงทุนก็ค่อนข้างสูง เห็นไหมคะครูยาบอกข้ามต้นข้ามต้นข้ามต้นเลยว่า เราใช้ระบบสมาร์ทโฟนในการกดปุ่มปุ๊บทุกอย่างก็เสร็จเรียบร้อยเห็นไหมคะการเกษตรเนี่ยส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิตที่เปลี่ยนไปจากเดิม สมัยก่อนใช้มือทำทั้งนั้น สมัยนี้ใช้เครื่องจักรใช้รถไถหญ้าขออภัยค่ะ ใช้รถปลูกข้าวเนาะใช้รถเกี่ยวข้าว ใช้รถตำข้าวบ้างเห็นไหมคะ ว่าการดำเนินชีวิตเนี่ยได้เปลี่ยนไป อันที่สองความก้าวหน้าทางด้านวิทยาการบ้าง เป็นยังไงบ้าง ก้าวไกลออกไปมากยิ่งขึ้น การเรียนรู้เพิ่มมากขึ้น เนื้อหาสาระ ความรู้ที่เราอยากรู้เนี่ยก็มีมากยิ่งขึ้น การเรียนก็แน่นอนว่าต้องยากไปตามลำดับ เนื่องจากว่ามีวิวัฒนาการของเทคโนโลยีเข้ามาเรื่อยๆทำให้การเรียนรู้นี้ไม่สิ้นสุดนั่นเอง มีผลกระทบต่อหลากหลายด้านเห็นไหมคะ สมัยก่อนการเรียนการศึกษายังไม่เจริญก้าวหน้าเท่านี้ ไม่ใช่ว่าคนสมัยก่อนไม่เก่งนะคะ เก่งแต่ไม่รอบรู้เท่านี้ สมัยนี้เราแค่อยู่แค่ตรงนี้ เราสามารถไปเที่ยวรอบโลกได้ ผ่านทางระบบออนไลน์ ต่อไปอาจจะมีแว่นตาเสมือนจริงนะคะ ใส่เข้าไปปุ๊บ มองเห็นทุกอย่างเลยค่ะ เราจะไปไหนก็ไปได้ เดี๋ยวครูยามีคลิปให้ดู เดินไปเหมือนเดินอยู่ในที่ที่แห่งนั้นเลย แค่สวมปุ๊บ เหมือนกับลูกจะไปเที่ยวกับคุณพ่อคุณแม่ ไปเที่ยวกับครอบครัว อยากรู้ว่าสถานที่พักหรือว่าที่ท่องเที่ยวนั้นเป็นอย่างไร แค่ใส่แว่นนี้ปุ๊บ กดปุ๊บคลิก ก็สามารถเดินไปดูได้เลย เหมือนเราไปที่เที่ยวตรงนั้นจริงๆเลย เดี๋ยวพักกันสักครู่เดี๋ยวกลับมาพบกันในหัวข้อที่2ค่ะ ว่าผลกระทบเกี่ยวกับอะไรอีกบ้าง สักครู่เดียวค่ะ มาค่ะด้านที่2ด้านเกี่ยวกับอะไร ด้านเกี่ยวกับเศรษฐกิจ แน่นอนว่าเมื่อเทคโนโลยีเจริญเติบโตมากยิ่งขึ้น อะไรอะไรก็ต้องดีขึ้น โรงงานก็ขยายขึ้น กระบวนการทำงานก็รวดเร็วขึ้น แต่มีผลกระทบต่อใคร ต่อมนุษย์เรานี่แหละ เนื่องจากว่าโรงงานนำอะไรเข้ามาคะนำเทคโนโลยีเข้ามานำหุ่นยนต์เข้ามาใช้ในการผลิตทำให้ปริมาณจำนวนคนที่จะต้องทำงานเนี่ยลดน้อยลงโรงงานอุตสาหกรรม อาจในข้างหน้านะ ในวันข้างหน้าอาจจะเป็นไปได้ ไม่ต้องใช้คนเลยค่ะ ใช้แค่เครื่องจักรครูยามีคลิปวิดีโอเดี๋ยวท้ายคาบเลยครูยาจะมาเปิดให้ดูตั้งแต่หัวข้อที่1หัวข้อที่2แล้วก็หัวข้อที่3เลยว่าเทคโนโลยีเนี่ยมีผลกระทบยังไงต่อชีวิตของเราบ้างและน่ากลัวขนาดไหนถ้าเราไม่รู้จักใช้มันให้เกิดประโยชน์ อย่าเอากลับมาต่อค่ะ <laughs> กลับมาเกี่ยวกับทางด้านเกี่ยวกับ การทางเศรษฐกิจนะคะเทคโนโลยีเนี่ยเข้ามาทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นก็จริงแต่เราเนี่ยถ้าเรา ใช้เทคโนโลยีมากจนเกินไป ก็อาจจะส่งผลให้กับเราได้ เหมือนกับโรงงานอย่างที่บอกนะคะนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้ต่อไปอาจจะไม่ได้ใช้มนุษย์เราก็ได้ อาจจะใช้แค่เพียงเครื่องจักรทำให้เราเดือดร้อนได้นะจ๊ะเดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะ กลับมาถึงช่วงสุดท้ายค่ะ ยังไม่สุดท้ายท้ายสุดนะ เพราะสุดท้ายท้ายสุดยังมีการบ้านสักครู่เดียวค่ะ มาค่ะถึงหัวข้อสุดท้ายผลกระทบของการเปลี่ยนแปลงเทคโนโลยี อันสุดท้ายก็คือเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อม เกี่ยวยังไง เมื่อนำเทคโนโลยีเข้ามา แน่นอนว่าสภาพแวดล้อมอาจจะดีขึ้น แล้วก็แย่ลงด้วย เพราะว่ามีเทคโนโลยีเข้ามาอย่างที่พี่ยาบอกเนาะโลกก็เพิ่มมากขึ้น ชั้นบรรยากาศของเราก็จะสูญเสียไปมากขึ้น เพราะอะไรเพราะควันมลพิษนั่นเอง แต่ก็มีข้อดีอย่างหนึ่งคือ การนำเทคโนโลยีเข้ามาใช้เกิดประโยชน์ การใช้เทคโนโลยีในการผลิตไฟฟ้า เช่น ใช้จากพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลมเป็นต้นทำให้เรามีไฟฟ้าใช้ เพราะในอนาคตข้างหน้า ไฟฟ้าอาจจะหมดไปแล้วก็ได้ ว่าสายน้ำหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ แต่เราสามารถมีพลังงานทดแทนโดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ แล้วก็พลังงานลมเข้ามาช่วย หรือแม้แต่ พวกอะไรนะเขาเรียกว่าน้ำมันพืชอะค่ะที่ใช้แล้วอาจจะทำมาเป็นแก๊สก็ได้ใครจะรู้ใช่ไหมคะในอนาคตข้างหน้า นี่แหละค่ะคือผลกระทบทั้งข้อดีและข้อเสียมีด้วยการปะปนไป แต่ถ้าเราอย่างที่ครูยาบอกนะคะ ถ้าดำรงอยู่ในความพอเหมาะพอควรทุกอย่างก็ไม่มีอะไรแย่เกินไปค่ะ เดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียวกับมาสเตอร์กับการบ้านนะจ๊ะเด็กๆแป๊บเดียวค่ะเดี๋ยวกลับมาบ๊ายบาย
Sentury Tire Thailand Company Limited, the most advanced smart tire factory of the Industrial 4.0, is writing a chapter of Tire Industrial 4.0 with a gorgeous revolution. The intelligent manufacturing by the Sentury Tire will supervise the whole procedures from R&D, warehousing, selection, mixing, building, pressing and curing, QR control, to warehousing, which practically realizing the life cycle management for all tires. The intelligent manufacturing system will achieve the information sharing, production implementation, process supervision, data acquisition, and intellectual feedback for every single piece of tire.
The systematic information sharing has realized the data sharing between the production and information, the interaction between production and information, the traceability of the quality, a more efficient production and high-quality products, which having tremendously improved the overall output. The advanced logistics system by the Intelligent Management System has made all the production procedures connected seamlessly and instantly.
The automated multi-level warehouse has greatly improved the space utilization. In the meantime, the intelligent warehouse system has improved the storage efficiency by integrating information flow with logistics. Revolution has brought Century the epic-making development. The unique intelligent manufacture of tire Industrial 4.0 has been established from device automated operation, informationized support as the core of big data, intelligent management for the whole production line, to adaptation of customized requirement, which will maximize the combined of automated, informationized, intelligentized, and personalized manufacturing. A legend of Tire Industrial 4.0 has been created. Century will never ever stop becoming excellent.
4 years ago, we started to wonder, what would shopping look like if you could walk into a store, grab what you want, and just go? What if we could weave the most advanced machine learning, computer vision, and AI into the very fabric of a store so you never have to wait in line? No lines, no checkouts, no registers. Welcome to Amazon Go. Use the Amazon Go app to enter. Then put away your phone and start shopping. It's really that simple. Take whatever you like. Anything you pick up is automatically added to your virtual cart. If you change your mind about that cupcake, just put it back. Our technology will update your virtual cart automatically.
So how does it work? We used computer vision, deep learning algorithms, and sensor fusion, much like you'd find in self-driving cars. We call it Just Walk Out technology. Once you've got everything you want, you can just go. When you leave, our Just Walk Out technology adds up your virtual cart and charges your Amazon account. Your receipt is sent straight to the app, and you can keep going. Amazon Go. No lines, no checkout. No, seriously.
กลับมาพบกับ Good Time ช่วงเวลาดีที่ต้องส่งต่อกันอีกครั้งค่ะ เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายนที่ผ่านมาบริเวณด้านหน้าอาคารการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย นายยุทธศักดิ์สุภสรผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้เปิดตัว VR Truck พิพิธภัณฑ์เคลื่อนที่และ VR Festival เที่ยวเทศกาลไทยสไตล์ลึกซึ้งผ่านแว่น VR ภายใต้โครงการ Village to the World 4.0 ได้นำเทคโนโลยีโลกเสมือนจริง Virtual Reality มาใช้ โดยนำเสนอเนื้อหาออกมาในรูปแบบวิดีโอ 360 องศา เน้นสถานที่ท่องเที่ยว ประเพณีต่างๆ ในแต่ละพื้นที่ของประเทศไทย ซึ่งผู้ใช้สามารถท่องไปในโลกเสมือนจริง ด้วยมุมมอง 360 องศา ผ่านทางแว่น VR เสมือนตัวเองเข้าไปอยู่ในเทศกาลหรือสถานที่นั้นจริงๆ
Tourism 4.0 ของการท่องเที่ยวประเทศไทยนะเราเอาเทคโนโลยีสมัยใหม่มานะครับ โดยนอกจาก VR แล้วเนี่ยเราก็จะมีที่เรียกว่าเป็นFacebook Space นะซึ่งเป็นเทคโนโลยีล่าสุดนะครับของทางFacebook นะครับเวลาท่านไปที่ไหนใช้กล้อง VR ปั๊บเนี่ยแล้วก็มีการแชร์ผ่านโซเชียลเน็ตเวิร์ก Facebook แล้วเนี่ยจะเสมือนหนึ่งว่าท่านได้ไปเที่ยวนะครับเหมือนกับเพื่อนท่านที่อยู่ใน VR ตรงนั้นนะครับซึ่งเราก็หวังว่าเทคโนโลยีต่างๆเหล่านี้นะครับจะเป็นช่วยผลักดันให้การท่องเที่ยวประเทศไทยนั้นเติบโตอย่างยั่งยืนต่อไปครับ
เตรียมพบกับ VR Truck คันนี้ ที่จะคาราวานไปจอดตามสถานศึกษาและแหล่งท่องเที่ยวสำคัญต่างๆ ทั่วประเทศ โดยเริ่มต้นจากกรุงเทพมหานคร เช่น ตลาดนัดสวนจตุจักร สยามสแควร์เป็นต้น การท่องเที่ยวเสมือนจริงเปรียบเสมือนจุดเริ่มต้นที่จะกระตุ้นนักท่องเที่ยวรุ่นใหม่ ทั้งไทยและต่างชาติ ให้เกิดความอยากเดินทางออกไปสัมผัสแหล่งท่องเที่ยวจริง
มาค่ะ มาถึงท้ายคลิปของเราแล้วครูยาจะขอสั่งการบ้านนิดนึง ใช้คำว่าสั่งการบ้านเลยนะ <laughs> ใส่ลงสมุดค่ะ ให้บอกประเภทของเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับเราว่ามีอะไรบ้างอาทิเช่นครูยายกตัวอย่างเทคโนโลยีทางด้านการสื่อสารครูยาใช้ในการติดต่อสื่อสารกับเด็กๆนี่เอง ใช้ในโลกออนไลน์ในการสอนนะ ง่ายๆแค่นี้สั้นๆ สัก3เทคโนโลยีที่ลูกคิดว่ามันเกี่ยวกับตัวลูกเนาะหรือว่าสิ่งที่ลูกพบเห็นง่ายแค่นี้เองใช่ไหมอ่ะแล้วเจอกันเปิดเทอมนะคะเด็กๆ อย่าลืมรักษาสุขภาพใส่แมสล้างมือบ่อยๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ